เกียวว่าไปไหนกันคะลูก โอเตระอืมเราจะไปวัดไทยกันนะคะ เราจะไปวัด เอ่อ วัดป่าพุทธรังสีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปวัดไทยในญี่ปุ่นกันนะคะ ชื่อว่าวัดป่าพุทธรังษีค่ะ วันนี้มีงานทอดกฐินนะคะ แล้วก็มีงานทำบุญค่ะ มีโรงทานนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดไทยที่ญี่ปุ่นกันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่เข้าไปวัดนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่วัดแล้วค่ะ วันนี้มีงานทอดกฐินสามัคคีนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราได้มาวัดไทยในญี่ปุ่นกันนะคะ เด็กๆแล้วก็ Mama ก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ถึงวัดแล้วค่ะวัดป่าพุทธรังสี
วัดนี้นะคะอยู่ในโตเกียว
เกียวยา
プタランシ。
อ่ะอีอ่ะอีอ่ะอีอีอะไรอะไรอะไรฮารุจังฮารุจังป่านะป่าได้จะบุไอ้こっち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 
วันนี้นะคะตอนเช้าก็จะมีการใส่บาตรกันด้วยนะคะ
こっち
ตอนเวลา สิบโมงค่ะ
โทษทีค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาซื้อของใส่บาตรที่นี่เลยนะคะ
อันนี้ตรงนี้เนี่ยป่ะ ป่าเนี่ยโอกันเอเรเตไหนไหนได้ไหม
ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ เขาก็จะมีการแห่ทอดกฐินกันค่ะ แล้วก็มีการทำโรงทานที่นี่ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะอ่ะชาชินอ่ะโซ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 อันนี้ก็เป็นอาหารโรงทานนะคะดูจีแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับไปโอเคโอเคここ脱いで、はるちゃん。靴脱いで。こっち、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 あちら。あちらの靴。靴脱いで。พี่แป้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่
ยุ่งเลยใช่ไหม ยุ่ง อ่ะไปลูกป่ะ
何してるの？
อืมไปลูกป่ะทางลูกป่ะทำอะไร
ใส่มาก่อนใส่มาก่อน
เริ่มร้อนแล้วค่ะอาจุยค่ะนุ้ยเดี๋ยว ให้แต่อีก
ห้าร้อยเอาไปใช้ได้ตามกฎหมายมีคน
เร็วเร็ว
เอาไปจ้างฆ่าคนยังได้เลย มันมีอำนาจขนาดนั้นบารมีมันสร้างมาต่างกันแต่ถ้าเอารูปในหลวงรอเก้าออกแล้วเอารูปพระพุทธเจ้าใส่หรือเอารูปหลวงปู่มั่นที่เรานับถือนี่ใส่เข้าไปเอาไปซื้อเขาจะเอาไหม อย่างว่าอะไรไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็โดนด่าแหละ บารมีมันสร้างมาต่างกันเพราะฉะนั้นเขาเกิดมาใช้บารมีของใครก็ของมันส่วนกรรมที่ใครทำนั่นเขา
อืมเดี๋ยว อายะ
ทีนี้
สวัสดีเลย
เราจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกัน
เดียว สวัสดีเลยลูก
อะระหังสัมมา
พุทธังสรณังอภิวาเทมิ
กราบ
โอนาจิเหรอ
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาใส่บาตรแล้วค่ะ สิบโมงเช้านะคะ เด็กๆก็เพิ่งได้ละเคยใส่บาตรเป็นครั้งแรกนะคะ ก็พามาวันนี้ก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยบ้านเราด้วยนะคะ ว่าเช้าๆนะคะ เขาก็จะมีการใส่บาตรให้พระสงฆ์กันค่ะ
でもじゃあ一個一個一個。うん。あ、いっぱい来る。ใส่เลยลูกผู้จ้าผู้จ้าเกลูนะคะลูกดิฉันนะป้าป้าอุตส่าห์เรียน ให้ป้า ดิฉันนี้ลูก อืม
สาธุเดี๋ยวขัดเลยนะคะ
แล้วแต่เดี๋ยวแม่จำไม่ดูนะ
ถอดรองเท้าด้วยนะเดี๋ยวจะไม่ถึงเขาถือกัน
ลูกจัง ใส่แบบนี้ลูกนะอืมอืม บุจังฮารุจังมีแต่ฮารุจังมีแต่ลูกใส่อย่างนี้แล้วลูกใส่เลยเอาเกลูเลยลูก อ่า เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะอ่า อะไรเอาไม้ไม้กดนะลูก ไอ้ป้าป้าเกลูป้าป้าโดโตอืม ฮัลโหลไม้ไกลลงไม้ไกลลง ยืมไม้ไกลลูก ไอ้ อ่ะอาสกินะลูก อายะมาแล้วลูก ใส่เลยลูกเอาลูกจังใส่ลูกใส่ลูกใส่ โซ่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  ใส่เลยลูกอืม ตามมือตัวลูกพี่จังใส่เลยลูก ไปเยอะ เด็กๆใส่บาตรนะคะ หมดแล้วยังลูก โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันลูกโอมิเซลูกป้าป๋า โอมิเซมิเด้อ อันนี้ขนม สวัสดีค่ะ อุ้ยยังไม่ได้จ่ายค่าขนมเขาเลย อ่าได้ถ่ายวีโอ
อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะที่เขามาทำบุญกันนะคะ ก็มีอาหารเยอะมากๆนะคะ ก็จะมีทั้งของคาวของหวานอะไรเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็มีพี่แป้งนะคะ มาทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดโรงทานด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านขายของไทยในนี้ด้วยค่ะ ขายพวกขนมหวานนะคะ ผักอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้ก็คนเยอะมากๆนะคะ
หยิบได้ไหมคะ หยิบได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยน่ากินขอโทษค่ะ น่ากินมาก
ถ่ายรูปไปนั่งก่อน
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะตั้งวงกันแห่กฐินนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาแห่กฐินกันค่ะ
For for temple นะโอคาเนะ ไปไม่แต่ <laughs> ได้ยาไม่แต่ลูก จะตมาเตะลูกจะตมาเตะนะ
วันนี้นะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาทำบุญทอดกฐินนะคะ ที่วัดป่าพุทธรังษีโตเกียวค่ะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆคะสวัสดีครับ